สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เพียวอัจฉราพร MVP ประจำเมตช์ทำแต้มสูงสุด พาตบสาวไทยต้อนโครเอเชีย สามต่อศูนย์ เซต เพียวอัจฉราพรคงยศ MVP ประจำแมตช์ตบทำแต้มสูงสุดในเกม วอลเลย์บอลหญิงไทยคืนฟอร์มเก่งอัดโครเอเชีย สาม เซตรวด ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบแปด กันยายน หกห้า วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศโปแลนด์เป็นการลงสนามนัดที่ สาม ในกลุ่ม บี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับโครเอเชีย โดยเกมล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาตบสาวไทยพ่ายโปแลนด์เจ้าถิ่นมา ศูนย์ต่อสาม เซต ซึ่งเกมนี้ตบสาวไทยจำเป็นต้องคว้าชัยชนะให้ได้เพื่อโอกาสเปิดกว้างในการเข้ารอบต่อไปของศึกลูกยางชิงแชมป์โลก วอลเลย์บอลหญิงไทยเจอกับโครเอเชีย โค้ชด่วนจัดรายชื่อ หก คนแรกตบสาวไทยประกอบด้วย พรพรรณเกิดปราด อัจฉราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข ตำแหน่งตัวรับอิสระปิยนุชแป้นน้อย และณัฐพรสนิทกลาง แมตช์นี้ตบสาวไทยคืนฟอร์มเก่งเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม ไล่ตบทำแต้มเอาชนะโครเอเชียไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด โดยเพียวอัจฉราพรคงยศ คว้า MVP ประจำแมตช์ทำสูงสุดในเกม ยี่สิบสอง คะแนน สรุปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง แข่งขันไปแล้ว สาม นัด ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี ห้า คะแนน ลูกยางสาวไทยอยู่ในอันดับที่ สี่ ของกลุ่ม บี โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นัดต่อไป วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเกาหลีใต้ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทย เวลา สิบเก้า นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ